ปวดสลักเพชรรักษาเยอะหายปวดน้อยแก้แบบนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซันครับ วันนี้ถ้าคุณปวดสลักเพชรครับ เป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทแล้วคุณไปครับไปนวดเอาศอกไปนวด กดทำกายภาพ สี่หนึ่งสี่ แล้วอาการคุณไม่ดีขึ้น วันนี้ครับหมอซันมีหนึ่งเทคนิคครับช่วยให้คุณอาการดีขึ้นโดยที่คุณยังไม่ต้องฝังเข็มกับหมอซันเลยนั่นคือทำยังไงฮะคุณลองกินยาหมอซันกินยามาเยอะมากแล้วนะ แต่ทำไมไม่เห็นหาย วันนี้ก่อนอื่นคุณต้องแบบคุณอย่าเพิ่งเครียดก่อนนะคุณใจเย็นคุณลองฟังหมอกันหน่อยไปดูคนไข้หน่อยคนครับที่รีวิวที่หมอซันจะจัดให้แล้วคนไข้อาการดีขึ้นทำไมเขาดีขึ้นครับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทคุณเป็นสลักเพชรคุณกินยาอะไรยาพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ถูกต้องไหมนี่คือสามตัวที่คุณกินแต่คุณอย่าลืมนะว่ามันโดนเส้นประสาทนะ ถ้าโดนเส้นประสาทแล้วถ้าคุณไม่กินยาแก้ปวดประสาทคุณคิดว่าคุณกินยาจะหายไหมครับไม่หายเพราะคุณกินยาไม่ครบนั่นเองเพราะฉะนั้นหนึ่งเทคนิคครับที่คุณต้องใช้คืออันนี้หนึ่งครับเลิกเครียดก่อนแล้วคุณมากินยาครบลองดูเพิ่มยาเข้าไปแล้วอาการคุณจะดีขึ้นอย่างแท้จริงใครชอบพิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ